เราจะส่งท้ายกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับโครงการดีๆของมูลนิธินะครับ ครอบครัวทหารผ่านศึกนะครับ ก็ทุกๆปีนะครับก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรและธิดานะครับของทหารผ่านศึกนะครับ วันก่อนเราก็ไปเก็บบรรยากาศมาด้วยนะครับ ไปฟังน้ำเสียงของประธานมูลนิธินะครับ และก็น้องๆเด็กๆที่ได้รับทุนนะครับ และพี่เชาวันนี้ขออนุญาตล่ำลากันเลยนะครับ กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาได้ถูกคัดเลือกมารับทุน คนหนึ่งได้ต้องเรียนตั้งแต่มัธยม1จนถึงจนจบก็ประมาณ7 ปีนะคะ เด็กพวกนี้ องค์การเขาคัดเลือกกับเราเขาจะมีการมาสอบนิคมต่างๆ10 กว่านิคมมาสอบคัดเลือกมูลนิธิให้ทุนปีนึงเราจะเพิ่มให้ปีนึง20-30 ทุนแล้วแต่ขอมาพอจบก็จบไปนะครับปีนี้ก็เหมือนกันที่แรกก็จะไม่จัดก็กลัวนั่นกลัวนี่ก็อย่างว่าต้องอย่างที่ว่าต้องจัดเขาจะได้มารู้จักมูลนิธินะคะก็พอมาทีก็ลำบากเพราะพ่อแม่ต้องมาต้องออกค่ารถค่าเรือค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะพอถึงเดือนมกราวันครู เราก็แจกถุงเด็กของเด็กวันเด็กนะคะวันอีกประมาณ กี่หลายสิบโรงเรียนมารับถุงจากเราตามจำนวนเข้ามาโรงเรียนละ100 200ถุงก็แล้วแต่นั่นคือวันเด็กวันครู จากนั้นก็เดือนมกราเครื่องหนาวอีกทหารทั่วไปขอมาขึ้นเหนืออันนั้นก็แจกอีกนะคะ ก็มีงานแทบขอมากันเยอะค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องขอบคุณสื่อทั้งหลายก็อยากให้รู้ว่า เราขายดอกป๊อปปี้เนี่ยเอาเงินไปไหน นะคะเงินที่เราได้มาแล้วก็มาช่วยอย่างเนี้ย การศึกษาการสงเคราะห์ต่างๆนะคะถ้าหากไม่มีเงินจากการขายดอกไม้แล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเพราะอย่างองค์การทหารผ่านศึกเขาได้ทุนจากกลาโหมเป็นทหารแต่เราไม่มีงบประมาณให้จากไหนเลยได้จากการที่เราหาเองการสงเคราะห์ที่เขาบริจาคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณสื่อมวลชนหากไม่มีสื่อมวลชนกระจายข่าวว่ามูลที่จัดงานวันนี้ จัดงานอะไร ได้ทุนมาจากไหนก็จะได้ให้รู้ว่าเงินนี้มาจากการที่ประชาชนช่วยซื้อดอกป๊อปปี้ทุกปีนั่นเองก็วันที่อย่างที่เรียนให้ทราบเดือนนี้เป็นเดือนของการศึกษานะให้ทุนพอเดือนมกราก็เป็นเดือนของวันเด็ก นะวันครูวันเด็กแจกถุงอีกแล้ว ตลอดเวลาเขาขอมาโรงเรียนขอเครื่องเล่นเด็กขออะไรมาตลอด พอถึงมกราก็แจกเครื่องหนาวเป็นมีงานทั้งปีนะคะ
นางสาวกาญจนีแสงขวัญมาจากโรงเรียนเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ค่ะ อายุ 16 ปี วันนี้หนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มารับทุน หนูจะใช้ทุนในนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองจะตั้งใจเรียนแล้วก็ จะ ทำทุกๆอย่างให้มันดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอิสระนภากาศมาจากโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ครับอำเภอฝางครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับผมก็ มีผู้ปกครองหรือว่าพ่อนะครับ เป็น ทหารครับอยู่ตรงชายแดนครับ เพื่อรับใช้ชาติตอนที่ยังหนุ่มนะครับ ผมก็ มีความ ดีใจครับที่ ได้ไปสอบเกี่ยวกับ ทหารผ่านศึกนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ ให้ผมได้มีโอกาสในการรับทุนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญลักษณ์เซียววงศ์ค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พ่อเป็นทหารรับใช้ชาติค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณโครงการนี้นะคะที่ให้ทุน แล้วก็หนูจะเอาทุนนี้ไปใช้เพื่อการศึกษาต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมันธนาทองมน อายุ 16 ปีค่ะ มาจากโรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ พ่อหนูเป็นทหารค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณค่ะทุนนี้ ที่ให้หนูได้ทุนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์ธรรมทิศอายุ 15 ปี มาจากโรงเรียนบ้านหม้อจังหวัดจันทบุรี พ่อเป็นทหารครับ ขอขอบคุณมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกครับ คุณโครงการทหารผ่านศึกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทอไทยพลแจ่ม อายุ 15 ปี มาจากโรงเรียนทานทองพิทยาคม จากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พ่อหนูเป็นทหารรับใช้ชาติค่ะ ขอบคุณมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะ ที่ได้ให้โอกาสให้หนูได้รับทุนปีการศึกษา หนูได้รับทุนนี้แล้ว หนูก็จะใช้เป็นประโยชน์ค่ะ
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มา ถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย
ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล